ผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดสิ่งที่พวกเราทำนะครับที่คิดเรื่องของแม่ข่าเนี่ยในเชิงกายภาพเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ เราได้เริ่มที่จะทำให้เห็นถึงความมั่นคงในที่อยู่อาศัย ซึ่งเป็นฐานที่สำคัญของการดำรงชีวิตของพวกเรา เรากำลังคุยกันถึงที่ดินห้าไร่นะฮะที่ดินห้าไร่ถ้าสร้างก็ต้องเป็นแนวระนาบไม่ใช่ตึกสูงแบบการเคหะที่ดินสองไร่ต้องถาวรไม่ใช่ชั่วคราวร่องขี้เป็ดก็ควรจะได้รับการจัดสรรอันนี้เป็นตัวอย่างรูปธรรมการคิดเรื่องความห่างจำเป็นต้องคิดนะครับสามเมตรและตามความเหมาะสม ไม่ใช่หกเมตรหกเมตรแล้วหายกันหมดนะครับอันที่สามที่สำคัญที่สุดของการคุยเรื่องของแม่ข่าทั้งหมดคือ เรากำลังคิดถึงการสร้างสรรค์พื้นที่กายภาพ ซึ่งมันสัมพันธ์กับพื้นที่ทางสังคมและพื้นที่ของชีวิตสามพื้นที่นี้ต้องไปด้วยกัน ผมอยากจะบอกว่าการสร้างสร้างสรรค์คลองแม่ข่าไม่ใช่แค่แค่การทำงานเฉพาะพื้นที่คลองแม่ข่าผมคิดว่าเราจำเป็นที่จะเข้าใจคลองแม่ข่าให้พ้นจากพื้นที่เฉพาะนะครับเวลาเราพูดถึงพี่น้องคนที่เป็นคนจนหรือคนที่เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเหลื่อมล้ำ นะครับถ้าเราแบ่งคนเป็นห้ากลุ่มคนที่อยู่ภายใต้ความเหลื่อมล้ำเนี่ยคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล่างเหลื่อมล้ำมากและอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถัดมากำลังจะร่วงลงมา ไอ้กระบวนการที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำความยากจนมันคือกระบวนการที่กีดกันจำกัดวงและถูกทำให้อ่อนแอ นึกถึงพี่น้อง ชุมชนแออัดเมื่อก่อนถูกเรียกว่าสลัม ทันทีที่ใส่รหัสหมายว่าสลัมมันกลายเป็นพื้นที่ที่ มึงเลวร้ายละการกีดกันจำกัดวงและทำให้ผู้คนอ่อนแอนี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำแรงมากขึ้น สิ่งที่เกิดการกีดกันจำกัดวงและทำให้อ่อนแอก็คือกระบวนการการสร้างจัดลำดับชั้นทางอำนาจการจัดสรรทางอำนาจนี้มันจะทำให้เราตัวเล็กตัวน้อยแบบนี้ ไม่มีที่ไม่มีโอกาสไม่มีเสียงมันเป็นกระบวนการที่ยาวนานมากนะครับอันที่สองที่เกิดขึ้นมาในระยะหลังแรงมากขึ้นคือ กระบวนการที่ทำให้ชะตากรรมเป็นเรื่องของปัจเจกชน ถามว่าพี่น้องคนจนจนเพราะอะไรเรื่องของมึง มึงไม่ขยันมึงขี้เกียจมึงแดกเหล้าก็แล้วก็แล้วแต่นอกจากนั้นแล้วมันเป็น individualization of hope มันทำให้ความหวังเป็นเรื่องของคน ส่วนสุดท้ายที่สำคัญคือกระบวนการทำให้ปัญหาของสังคมเป็นเรื่องของปัญหาของปัจเจกเข้าใจนะนี่คือกระบวนการที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำที่ฝังแน่นอยู่ในสังคมไทย ทั้งหมดนี้คือ ปัจจัยที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำแรงมากขึ้นมากขึ้น พี่น้องชุมชนเนี่ยอาจถูกกระบวนการนี้กดมาตลอด การสร้างสรรค์คลองแม่ข่าที่พวกเราทำกันทั้งหมดนะฮะ ทุกกลุ่มที่เข้ามาร่วมทำมันคือสิ่งสำคัญคือเริ่มต้นสลายตรงเนี้ย พี่น้องของแม่ข่าเริ่มมีเสียงพี่น้องของแม่ข่าเริ่มพูดอะไรเยอะขึ้น รวมทั้งเปลี่ยนจินตนาการของพี่น้องคนทั้งหมดที่อยู่คลองแม่ข่า ถ้าหากเราสามารถทำตรงนี้ให้เข้มแข็งมากขึ้นนะครับ ไอกระบวนการการเริ่มต้นสลายความเหลื่อมล้ำนี้จะเปิดโอกาสให้ผู้คนเห็นตัวอย่างของการสร้างชีวิตที่เท่าเทียมขึ้นมา เราเริ่มต้นสลายตรงนี้แล้วมันจะกระเทือนไป ผมหวังว่านะถ้าเทศบาลเข้าใจนะฮะ ถ้าเข้าใจและยึดตรงนี้ได้คุณจะกลายเป็นผู้ที่สร้างประวัติศาสตร์ของการสร้างสิ่งที่เรียกว่าเมืองที่เท่าเทียมไอ้กระบวนการเริ่มต้นสร้างตรงนี้นะฮะและขยายไปมันจะมีผลอย่างมากและกระทบต่อผู้คนอีกจำนวนมากเลยที่จะได้คิดมากขึ้นย้ำนะครับสิ่งที่พวกเราทำคือตรงนี้สิ่งที่เราต้องระวังนะสิ่งที่พวกเราทำขวางหรือปะทะกับสิ่งที่การสร้างภาพลวงตาของการพัฒนาเมือง เมืองถูกทำให้เป็นสินค้ามากขึ้นโดยวาดฝันว่าจะนำความผาสุกมาให้ เมืองถูกทำให้ถูกจริตชนชั้นกลางในนามของความสวยงามสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในในประเทศไทยคือกระบวนการที่เรียกว่า gentrification คือกระบวนการเปลี่ยนเมืองให้เป็นเมืองดัดจริตของพวกอินโคดผู้ดี ดังนั้นสิ่งที่เราต้องหนีตรงนี้ให้ได้เพราะไอ้เมืองที่กำลังเปลี่ยนเนี่ยมันจะเบียดขับคนออกจาก พื้นที่หมดเลยคนจนออกไปและชนชั้นกลางในเมืองก็จะถูกดันไปแค่เป็นผู้ชมความสวยงามของเมือง แต่สิ่งที่พวกเราทำกำลังสวนทางและมีค่าอย่างยิ่งนะครับ ถ้าหากเราทำได้นะครับก็คือว่าคลองแม่ข่าที่พวกเราทำเนี่ยนะครับที่ทำกันมาและพูดกันมาทั้งหมดถ้าเราทำได้มันจะเกิด social empathy ขึ้นมา ความเห็นอกเห็นใจเชิงสังคมเกิดขึ้น บ้านเราตอนนี้มันกำลังแย่อยู่เพราะมันไม่มีความเห็นอกเห็นใจเชิงสังคม เพราะคนไม่เห็นซึ่งกันและกัน งานวิจัยผมเรื่องคนจนเมืองพบว่าชีวิตของคนแต่ละชั้นในเมืองเหมือนกับขนมชั้นที่มันมาแปะกัน ลอกออกจากกันได้เลย มันไม่ได้สัมพันธ์อะไรกันเลยแต่สิ่งที่คลองแม่ข่าเราถ้าทำไปเรื่อยๆนะฮะมันจะดึงคนจำนวนมากเข้ามาเห็น และการเข้ามาเห็นนี้มันจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าความเห็นอกเห็นใจเชิงสังคมขึ้นมา Social Empathy เป็นเรื่องสำคัญที่สุดในสังคมใน ในบ้านเราวันนี้นะครับถ้าไม่มีนี่ หายนะรออยู่ ผมคิดว่าคลองแม่ข่าสามารถสร้างแรงกระเพื่อมไปตรงนี้ได้และสิ่งสำคัญก็คือถ้าหากเราเริ่มรับรู้โครงสร้าง เรามีโอกาสนะครับผมใช้คำว่าเราจะมีโอกาสสร้าง Social Hope ขึ้นมา คือความหวังทางสังคม บ้านเราตอนนี้ไม่มีเพราะเราถูกทำให้เป็นความหวังของแต่ละคนไป ดังนั้นแม่ข่า ไม่ใช่แค่แม่ข่านะครับแต่แม่ข่ากำลัง ส่งผลสะเทือนไป ถ้าหากเราเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมเชื่อว่ามันจะไปสู่สิ่งที่เราคิดกันถึงเรื่องที่มันมันใหญ่และสำคัญมากและจำเป็นนะครับ ก็คือการสร้างความเห็นอกเห็นใจเชิงสังคมขึ้นมาในสังคมไทย และจะเป็นทางที่จะทำให้สังคมไทยเราเดินหลุดพ้นความเหลื่อมล้ำได้มากขึ้น